ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ พบเลียงผาเพศเมียหลงทาง เจ้าหน้าที่คาดว่าอาจจะมีคนนำมาเลี้ยงไว้แล้วปล่อยออกมา ตำรวจรับแจ้งจากเจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานอุดรธานี ว่าพบเลียงผาหลงเข้ามาอาศัยภายในสำนักงานจัดรูปที่ดินจังหวัดอุดรธานี จึงได้ออกไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 10 อุดรธานี พบเลียงผาเพศเมียสูงประมาณ 1 เมตร ทางเจ้าหน้าที่ได้ใส่เชือกมัดไว้ใต้ต้นไม้หน้าสำนักงานอยู่ในสภาพอิดโรย ด้านเจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าเลียงผาตัวดังกล่าวมีอายุประมาณ 15 ปี คาดว่าจะเป็นเลียงผาที่มีคนนำมาเลี้ยงแล้วหลุดออกมา เพราะร่องรอยขาดของเชือกที่บริเวณคอ และบ่มีอาการตื่นคนหรือตกใจตามสัญชาตญาณของสัตว์ป่า ซึ่งเจ้าหน้าที่ผู้พบเห็นครั้งแรกบอกว่า สภาพของเลียงผาลำตัวผอมเหมือนบ่ได้กินอาหารมาโดน จึงได้หาผลไม้และผักมาให้กิน คาดว่าอาจจะหลุดออกมาจากสถานที่เลี้ยงในระแวกนี้ โดยหลังจากนี้จะนำเลียงผาไปเก็บรักษาที่ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า แล้วจะนำส่งสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าภูเขียวทุ่งกระมัง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ เพื่ออนุบาลก่อนปล่อยกลับสู่ธรรมชาติต่อไป แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ใหม่ ฮอดอุดรเบิ่ง OonSon Udon เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน